สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีเหล็กเทพนะครับ เหล็กแข็งแล้วก็เหล็ก เหนียวนะครับ บอกไว้ก่อนว่าโคตรเหนียวนะครับ เหล็กตัวนี้เป็นเหล็ก Chipper Steel นะครับนำเข้ามาจากออสเตรียนะครับ นี่ครับตัวนี้ เหนียวแข็งไม่พอนะครับ มีค่าต้านสนิมค่อนข้างสูงเลยนะครับเลยทีเดียวนะครับ อยู่ประมาณ 8% นะครับค่า CR ค่าโครเมียมนะครับนี่ครับ ความแข็งความเหนียวเนี่ย สุดๆแล้วครับเพราะเป็นมีดเป็นเหล็กที่ใช้ในงานแข่งขันนะครับคำว่า Chipper Knife หรือว่า Chipper Steel นะครับมันเป็นเหล็กที่ออกแบบมาเพื่อ กำจัดไม้โดยตรงนะครับ Chipper ก็แปลว่าใบตัดไม้นะครับ ชุดนี้เป็นมีดด้ามประกบนะครับ นี่ เป็นหลาบมีดนะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ ราคานะครับแบ่งในราคา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่งนะครับ ด้ามอยู่ประมาณ 4.8 นิ้วนะครับ จับแบบเหลือๆนะครับจับแบบเหลือๆ ผมเป็นคนตัวใหญ่นะครับสูง 176 นะครับนี่ครับ นี่จับแบบเหลือๆนะครับ เนี่ยไซส์นี้นะครับ ใครที่ สนใจนะครับอยากจะลิ้มลองความแข็งความเหนียวว่ามันทำยากแค่ไหนนะครับ ลองเอาไปพิสูจน์ได้เลยนะครับ เพียง 1,500 บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มา นี่เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับเล่มที่1นะครับใบยาวอยู่ที่ 9 นิ้วนะครับผมจะวัดจาก ขีดที่ผมคั่นไว้นะครับ นี่ 1.9 นิ้วนะครับผม ส่วนที่ทำเป็นรูปครึ่งวงรีตรงนี้นะครับเป็นส่วนของขอบของด้ามไม้นะครับ เนี่ยถ้าวัดก็ จะอยู่ประมาณ 4.8 นะครับ ถ้าเราวัดจากปลายมีดมาจะถึงขอบด้ามไม้นะครับซึ่งเป็นส่วนของใบมีดจริงๆนะครับก็จะอยู่ที่ 9.2 นิ้วนะครับ นี่ครับ 9.2 นิ้ว นี่เล่มที่2นะครับ นี่เป็นทรงมีดแคมทั้งหมดนะครับ ทรงมีดแคมทั้งหมด เล่มที่2เนี่ยยาว9 นิ้วครึ่งนะครับ9 นิ้วครึ่งนะครับ ทุกเล่มนะครับความกว้างจะอยู่ที่2นิ้วนะครับ2นิ้วนิดๆครับเผื่อเราไปปาดผิวนะครับ ปาดผิวไล่ไปจนถึงคมก็จะเหลือ2นิ้วพอดีนะครับ สันค่อนข้างดีเลยนะครับ สันหนาประมาณ6 มิลนะครับ นี่ก็6มิลนะครับ ตัวนี้ก็6มิลนะครับ เนี่ยเล่มที่3ใบยาว9นิ้วครึ่งครับ9นิ้วครึ่ง เล่มที่4ใบยาวอยู่ที่ 9.2 นิ้วนะครับ 9.2 นิ้วเนี่ยสันก็ประมาณ6มิลนะครับเป็นงานตีไล่ปลายนะครับนี่งานตีไล่ปลายนะครับ ที่เหลือรอยนี่ก็คือยังไงเพื่อนๆก็ต้องไปเก็บต่อนะครับ เก็บต่อนี่ผมไล่ทรงให้เฉยๆนะครับ เนี่ย ยังไงก็ต้องไปเก็บต่อนิดๆหน่อยๆนะครับ สวยงามมากนะครับทรงมีดแคมป์นะครับ ใบ9นิ้วครึ่งนะครับ เนี่ยใครอยากลิ้มลองอยากรู้ว่ามันเหนียวมันแข็งแค่ไหนนะครับลองไปทำดูได้นะครับผมหรือว่าใครต้องการนะครับ ต้องการงานสำเร็จเดี๋ยวรอก่อนนะครับงานสำเร็จนี่รอก่อนนะครับรออีกประมาณไม่เกิน20วันนะครับตอนนี้ผมทำเสร็จมาแค่4ใบนะครับทำเสร็จมาแค่4ใบนะครับ เนี่ย สวยงามมากนะครับสนใจทักทายมาได้นะครับราคาเล่มละ 1,500 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับเหล็ก Chipper Steel นะครับนำเข้าจากออสเตรียนะครับสวัสดีครับ